วันที่ลูกเราไม่สบายอ่ะเราเองอ่ะต้องเป็นคนที่มีความสุข เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ พลังงานมันฉุดรั้งซึ่งกันและกัน ในวันที่คนในครอบครัวเราไม่สบายอ่ะหนึ่งเราไม่ได้อยากให้เขาไม่สบายจริงไหมเราอยากให้เขาเป็นสิ่งดีๆ เราอยากให้เขามีชีวิตดีขึ้น เราอยากให้เขาหายเร็วๆ สิ่งที่คนหลายคนอ่ะที่ครูก็เคยเป็นก็คือ เวลาคนในครอบครัวเราไม่สบาย เราก็จะรู้สึกไม่โอเคไปด้วย เราก็จะรู้สึกไม่สบายใจไปด้วย ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่า บางครั้งอะค่ะ พลังงานมันฉุดรั้งซึ่งกันและกัน สิ่งที่ครูอยากให้ทุกคนได้ทำก็คือว่า เวลาที่มีคนในครอบครัวเราไม่สบายอะเราเองจะต้องเป็นพลังงานที่เป็นขั้วตรงกันข้ามกับสิ่งนั้น เพราะมันจะเป็นพลังงานที่ไปดึงให้กับคนในครอบครัวของเราได้ดีขึ้น เพราะตราบใดที่เรารู้สึกไม่สบายไปด้วยอะค่ะ เราแย่ไปด้วยอะมันจะทำให้เราอะค่ะ มีความเป็นพลังงานที่แบบไม่สบายใจอะพอเราไม่สบายใจแล้วอะเราจะทำให้คนที่อยู่กับเราอะเขายิ่งไม่มีความสุขอะ